สวัสดีครับทุกท่านนี่คือคอร์สสอนสร้างเว็บไซต์ฟรีนะครับใน EP ที่0นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพรีวิวกันดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างเว็บไซต์กันจริงๆนะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่ควรจะรู้นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ สร้างเว็บไซต์ด้วยอะไรนะครับ ในการสร้างเว็บไซต์นะครับ เรามีช่องทางมากมายนะครับ ที่จะสร้างเว็บไซต์ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะใช้เครื่องมือที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่จะสร้างก็คือ wordpress นะครับ wordpress คืออะไรนะครับ wordpress ก็คือโปรแกรมสำเร็จรูปชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีไว้ในการสร้างและก็จัดการเนื้อหาต่างๆ บนเว็บไซต์ของเรานะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Content Management System นะครับ หรือ CMS นะครับ ซึ่งไอ้ wordpress หรือ CMS เนี่ยครับ มันก็สามารถจัดการแก้ไขและสร้างเว็บไซต์ของเราผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีโปรแกรมอะไรเพิ่มเลยนะครับ มันจึงสามารถทำได้ง่ายนะครับแล้วไอ้ CMS เนี่ยครับบนโลกใบนี้นะครับ มันจะมีหลายเจ้านะครับที่ดังๆนะครับ แต่ wordpress นะครับคืออันดับหนึ่งของ CMS ที่มีคนใช้งานมากที่สุดบนโลกใบนี้นะครับ กินส่วนแบ่งการตลาดประมาณ 37% นะครับ แต่ลองไปเทียบดูกันอันดับที่2นะครับกับ Shopify นะครับ มีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ 2% นะครับ อันดับ1 wordpress ที่เราจะใช้ในการสร้างเว็บไซต์ของเรามีประมาณ 37% นะครับ ลองคิดดูว่าห่างกันประมาณ 15 เท่านะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เราก็จะใช้ wordpress กันนั่นเองนะครับ ก็เอาข้อมูลมาให้ดูกัน นี่คือตัวอย่างเว็บไซต์นะครับที่ใช้ wordpress ในการสร้างนะครับ ซึ่งมีเว็บไซต์ชื่อดังต่างๆ มากมายนะครับเช่น BBC อเมริกานะครับ Sony Music นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ของ Sony Microsoft นะครับ ซึ่งเป็น Microsoft News เว็บไซต์ Microsoft ที่รวบรวมข่าวสารนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับก็ใช้ wordpress ในการสร้างเว็บไซต์Facebook Newsroom นะครับ แล้วก็ทำเนียบขาวของสหรัฐนะครับ หรือ The White House นะครับ ก็สร้างเว็บไซต์โดยใช้ wordpress นะครับ Star Wars นะครับ ก็ใช้ wordpress ในการสร้าง เว็บบล็อกของ Star Wars นะครับแล้วทำไมเราต้องใช้ wordpress นะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ คือมันใช้งานง่ายนะครับ เราไม่ต้องมีความรู้ในการเขียนโค้ดอะไรสักอย่างเลยนะครับ ก็สามารถสร้างเว็บไซต์ด้วย wordpress ได้ แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือเหมาะสำหรับสร้างในทุกเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่สร้างเขียนบล็อก เว็บไซต์ขายของเว็บไซต์จองโรงแรม เว็บไซต์ระบบสมาชิก เว็บบอร์ด เป็นต้นนะครับ ซึ่ง wordpress สามารถออกแบบแล้วก็สร้างได้ทุกเว็บไซต์นะครับ แต่ก็อาจจะมีความยากง่ายไปตามรูปแบบเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับ ส่วนมากแล้วมันก็ครอบคลุมสร้างได้เกือบทุกเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับ ข้อที่3นะครับ มีคนใช้งานเยอะนะครับ ก็เลยจะมีเครื่องมือต่างๆ ที่มีคนสร้างไว้แล้วจำนวนมากนะครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการสร้างเว็บไซต์ของเราได้โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้ในการเขียนโค้ดเลยนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเราเป็นเจ้าของ 100% นะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่จำกัดนะครับ หากท่านเคยสร้างเว็บไซต์บนแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เช่นเข้าไปสร้างเว็บไซต์ใน Google แล้วพิมพ์ว่าสร้างเว็บฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ เว็บไซต์ที่เราเข้าไปสร้างฟรีต่างๆนั้น มันก็จะมีการจำกัดเครื่องมือต่างๆ หรือการปรับแต่งต่างๆ ที่อาจจะไม่สามารถสมบูรณ์แบบ 100% ก็อาจจะทำได้ยากนะครับ แต่ wordpress มันยืดหยุ่นนะครับ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของเราสามารถปรับแต่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วตรงนี้เขียนผิดนะครับ ข้อที่5นะครับ ก็คือมันสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ เช่น CMS เจ้าอื่น เช่น Shopify นะครับ ต้องเสียรายเดือนประมาณขั้นต่ำก็ประมาณ 30 ดอลลาร์หรือประมาณ1,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับ แต่ wordpress ไม่ต้องเสียนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรี wordpress แบ่งออกเป็นหลักๆประมาณ 3 ส่วนนะครับหนึ่งเลยก็คือ WordPress Core นะครับ ก็คือเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของเว็บของเรานะครับ ซึ่งส่วนมากเว็บ hosting จะมีให้เราสามารถกดติดตั้งตัว WordPress Core ได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสอนในคลิปถัดไปนะ แล้วก็ธีมนะครับก็คือเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งของ wordpress นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของเว็บไซต์ wordpress ของเรานะครับ ว่าต้องการให้เรามีรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะ ต่อมานะครับก็คือ plugin นะครับ ก็คือส่วนเสริมต่างๆของ wordpress นะครับ ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ อย่างเช่นนะครับ plugin ที่ชื่อว่า WP Rocket นะครับ ก็มีส่วนช่วยเพิ่มความเร็วเว็บไซต์ให้เรานะครับ plugin ที่ชื่อว่า WooCommerce นะครับช่วยสร้างเว็บไซต์ในการขายของออนไลน์ หรือเว็บไซต์ e-commerce ให้เราได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายในการสร้างเว็บไซต์นะครับด้วย wordpress นะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือต้องมีการเช่า hosting นะครับ hosting คือเป็นพื้นที่สำหรับใช้ในการติดตั้งไฟล์เซิร์ฟเวอร์แล้วก็เก็บไฟล์ของเว็บไซต์ wordpress ของเรานะครับ หากไม่มีก็ไม่สามารถมีเว็บไซต์ได้นะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ 300 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งอันที่จริงราคามันมีหลายเกรดนะครับ ตั้งแต่เกรดถูกๆไปยังเกรดแพงๆนะครับ ซึ่งราคามันก็ตามคุณภาพนะครับ แต่ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับที่ราคาประมาณ 300 บาทต่อเดือนนะ ซึ่งมันจะเป็น Cloud Hosting นะครับที่จะมีความเสถียรแล้วก็มีความรวดเร็วทำให้เว็บไซต์ของเราโหลดได้เร็ว แล้วก็มีการ backup ข้อมูลต่างๆ หรือมีการป้องกันข้อมูลต่างๆของเว็บไซต์ของเรา แล้วก็มีเครื่องมือต่างๆ ให้ใช้งานฟรีได้หลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มค่าที่จะจ่ายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโดเมนนะครับ โดเมนก็คือชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็อย่างเช่น google.com นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปจดโดเมนนะครับ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการจดโดเมนประมาณ 280 บาทต่อปีนะครับ ต่อมานะครับ อย่างที่ 3 นะครับ ธีมและปลั๊กอินนะครับ มันก็จะมีทั้งของฟรีแล้วก็ของที่ต้องเสียตังค์นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อธีมหรือปลั๊กอินอะไรนะครับ เราก็ต้องดูการใช้งานของเราไปนะครับ ว่าเราจะใช้สร้างเว็บประมาณไหนนะ ซึ่งราคามันก็แล้วแต่ผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งตอนผมสร้างเว็บไซต์แรกๆนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ธีมและปลั๊กอินที่ต้องเสียตังค์นะครับ แต่หากเราอยากจะปรับแต่งเว็บไซต์ให้มันดียิ่งขึ้น เราก็ต้องเสียตังค์ซื้อธีมและปลั๊กอินต่างๆ เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับการพรีวิวคอร์สการสร้างเว็บไซต์ฟรีของเรานะครับ ซึ่ง EP ถัดไปนะครับ เราจะสอนวิธีการจดโดเมน และก็วิธีการเช่า hosting นะครับ ท่านสามารถกดดูคลิปต่อไปได้ด้านบนที่ขึ้นมาตอนนี้เลยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Mustketing ไว้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ